อ่าก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับกับเดอะในเกมเมอร์สายเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี สองกันแล้วนะ อ่าสำหรับมินิเกมนี้นะครับ เป็นมินิเกมแบบ อะไรวะเว็บอะไรวะเว็บวอลวอะไรแล้ว อ่ะศึกตีเตียงก็ได้เออจบเว็บวงเว็บวอลอะไรไม่รู้จัก อืม อืม ปัญหาของอันของโทรศัพท์ผมก็คือมันแบบ ต่อสูงไม่ได้อะต่อสูงแล้วมันดูเหมือนมันจะค้างหรืออะไรสักอย่าง อ้าวชิบหายเล่นไม่บอกกูกูเข้านี้แล้วกัน อย่าเลยค่ะอ้าวกูอยู่ทีมอะไรอ่ะ อ้าวโหสีเหลืองอีกแล้วสีเหลือง อยู่สีเขียวอะอยู่สีเขียวอะเอาหอมมาบังคับเลยกูอยู่สีเหลือง ไอ้นายเหี้ย อืม อืม what the fuck ไอ้สีสีอะไรเนี่ย อ่าขั้นสูงนะครับทีมนี้น่าก็น่าจะมันอยู่นะก็มีคนเข้ามาเยอะแล้วอืมแล้วเมื่อไหร่มันจะเล่นกันฮะไอ้สัส ตึ๊บ ต้อง วี ไอ พี เท่านั้นพ่องตายสัตว์ มึงคิดว่ามันยัดเงินมึงเหรอไอ้สัตว์ เอ่ออีกสามสิบสี่วินะเราก็จะได้เล่นกันแล้วนะ <coughs> กุ๊กกิ้วกุ๊กกิ้วโอ้ย ทำไมกูปีนข้างบนไม่ได้วะเอ๊ะ เยสสวยกระหมวยอึมอุ้ยคนนี้สวยกว่า สวัสดีครับ อ้าวไอสัตว์กลัวผู้หญิงแม่ผู้ชาย โอเคน่ารักอะ โอ้แม่คุณเอ้ยกูชอบน้องคนนี้ อ้าวอ้าวอ้าวเริ่มเกมแล้ว โอ้โหอีแมปนี้อีกแล้วกูเกลียดมาก หาทองยากชิบหายอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวแม่งมาโดเตียงกูแน่เลยกูว่า เฮ้ยมึงไปหารูปิดเตียงก่อนดีกว่าไหม น่ะคุย อ่าสัตว์เออเออมันอย่างงี้ กูไปละ อืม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 อันนี้ดีกว่า ลองดูดิอันนี้เท่ากับอันนี้หนึ่งอันใช่ไหม อืมนั่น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 เดี๋ยวเราจะทำอันนี้ก่อนนะครับเอาบล็อกไปปิดชั่วคราวก่อน ก็น่าจะปิดได้อยู่นะบล็อกก็ ก็จกออกไปทำไมอ่ะจกแล้วสี่อัน อีกอัน อืม โอเคครบอ่ะ อันนี้มันมีนั่นมั้งวะ อืมเราต้องรีบปิดอันนี้ก่อนนะ อือฮึ แม่งมืดๆว่ะ อ่าผมก็ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ แหมโอ้โหสว่างรูไปมันดึกละเดี๋ยวกูสายตาไม่ดี โอเค โอเคมองเห็น โอเคใช้ได้เลยอย่างงี้พอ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 แผ่นแผ่น มึงปิดอะไรก็เรื่องของมึงเลย กูแป๊บอืม อืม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  อืมอืม อืมเอ้ยกดผิด อืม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 ดีมากเพื่อน เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากนะ อืมแป๊บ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 มึงอย่าขังกูมึงอย่าขังกู ต้องต้องสัตว์ เฮ้ยมึงอย่าแย่งกูนะเว้ย เฮ้ยนี่มา ของไป ไอ้สัตว์ สงสัยเราต้องต่อบั๊ก <laughs> ต่อบล็อก <laughs> ต่อบั๊กอืม อืมผมอยาก จะถามของพี่ครับของพี่เตอินไฟเออร์นะครับว่าเขาเล่น Minecraft เวอร์ชันอะไรนะครับ ช่วยตอบเม้นต์ข้างล่างด้วยนะ แล้วก็ ไอ พี อะไรนะ อืม นะ นะ เออ นะนะ นะพอง <laughs> หัวละพอง โอเคกูไม่หัวเราะก็ได้ เงี้ยเงี้ยพอง อ่าเราก็มาทำนี้กันก่อนเลยอ้าวชิบหายวายวอดกูลืมไปว่ากู โว้ โอ้สุดยอด อยากมีเหมือนคอมเลย แกะ อยากมีแกะหนึ่งสองสาม ขอแรงกว่านี้ตืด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  เฮ้ยอย่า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  อ้าวกูไม่ได้เอาอะไรมาเนี่ยกางเกง แป๊บหนึ่งนะครับ อืม กางเกงไม่ใส่ไม่ได้เดี๋ยวอายเขาโป๊อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเป็นกูกลวยอะไรกันเนี่ยหืม อ้าวเดี๋ยวบังกูเดี๋ยว อ่า ผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ กูย่อแป๊บเดี๋ยวกูล่วง อือหืออือหือระยะนี้ ระยะนี้ครับโดนโด ปิดมุมยัง ไม่ไม่ไม่อย่าตกอย่าตกตกไปนี่ศพไม่ อย่าตกนะ ตกไปศพไม่สวยจริงๆอะ อย่าตกนะ อย่าตกนะอย่าตกนะกูบอกไว้ก่อนนะว่าอย่าตก ตกทีกูตายนะ <laughs> อืมมันต่อ ต่อไปด้วยแล้วกัน เฮ้ยไอเด็กเป็ดอย่ามายุ่งกูกูต่อ อยู่ ต่ออยู่ ต่อ แป๊บหนึ่งนะกูต่ออยู่อย่ามายุ่งกับกูเด็กห่านี่ อืมมันไม่ได้ต่อกันง่ายๆนะหนู เฮ้ยเริ่มเห็นรากมันแล้ว กูเปิดเลยกูไปละ ที่เหลือมันก็ต่อกันเองนี่โอ้โหให้กูต่อยแยะ โอ้โหเหลือแบบแบนครับไม่ต้องห่วง อือหือกูไปละ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ กูขอหาทางขึ้นสวยหน่อยได้ไหมอ่ะ ปิดทำควยร้ายสัตว์ อ๋อโอเคเพื่อนกูเก็ตละ ไอสัตว์ปิดหลุมดิเฮ้ยมึงไม่ปิดหลุมอย่างงี้แล้วกูเดี๋ยวกูระวังตาย อ้ากูว่าแล้วไปไปที่ที่ที่ ยังอยู่ด้วย <laughs> เดี๋ยวมันก็หายมา ไม่ ต้องหาทำใหม่ อ้าวอ้าวมันไม่เอาของมาอ้าวโอเค กูยอม โอ้โห อย่ามีใครขุด ของนะ เอ๊ะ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 กูเหลือกี่ตัวเนี่ย สีกู อยู่สี ว่ากูสีอะไรอ่ะ กูอยู่สี อะไร เพื่อนจ๋ากูขอร้องอย่าเพิ่งตายกันเถอะ โอ้ย ไอ้ที่ขุดอะที่ขุดเอาที่ขุดมาที่ขุดขอเป็น ขอเป็นอันเนี้ยที่ขุดอะ โอเค สีเหลืองจ๋ามานี่มา เฮ้ยอย่าอย่าอย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่ง มาอยู่มามามึงเข้ามาอยู่ก่อนมา อ๋อ <laughs> สีกู เฮ้ยสีเดียวกันเหรอเพื่อน กูโตใจกูขอโทษเพื่อนกูขอโทษ กูก็ตีไปเถอะไอ้หน้าหมา อือหืออือหือ อือหือ อือหืออือหือแรงมาก โอ้ แบบนี้ป้องกันเราตายเวลาล่วงนะ อืมเพื่อนจ๋าอย่าออกจากเกมนะกูขอร้อง ให้กูไหว้ได้ไหมจ๊ะอือหือเสร็จกูเลยอย่างนี้ อืมกูลืมไปแรก ฟาร์มรัวๆแหม ปล่อยมันให้เพื่อนเราไป แหมเนาะ อืม อืมกดอันนี้แหละลองดิอันเนี้ยมันคืออะไรมันช่วยหาอะไรได้ กูน่าจะไม่ช่วยอะไรเลยเนี่ยเหล็กอะ ชุดชุดไม่จำเป็นอ่าเพื่อนเราไม่เอาโอ้ยรักเพื่อนเราจังเลยเพื่อนเราไม่เอา โอ้เป็นอะไรที่ญาติดีดีตุกมากอือหือ อือหืออือหืออือหือการอย่างสวย อืมอือหืออย่างเท่ครับอันนี้ปิดปิดบนเลยปิดบนเดี๋ยวแม่งมา เดี๋ยวแม่งมาเหมือนคราวนั้นไอ้ห่ากูตายเลย อือหือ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  อือหือ มามามามึงเข้ามามึงเข้ามามึงเก่งจริงมึงเข้ามา เข้ามาเลยเข้ามาเลยกูยกให้ มึงเข้ามามึงเก่งจริงมึงเข้ามา นี่กูลืมไปกูมีนี่แอะกูจะแดก ของตูนะของตูเนี้ยของตูใครอย่ายุ่ง ของมันของตูอีกอะ อืมใครอย่ามายุ่งของผมนะครับ ทุบได้ไหม ไอ้สัตว์ อืมนะครับผมก็อยากจะบอกว่าใครอย่ามายุ่งตรงนี้กูนะ กูว่าแหละ กูว่าละ อย่ามาหากูเลยบล็อกหมด อืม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  อย่าออกจากเกมนะจ๊ะ กูยิ่งกูกลัวอยู่เดี๋ยวกูทำอันนี้เสร็จมึงจะออกมึงก็ออกไปเลย อย่ามาฆ่ากูตอนนี้นะกูขอร้องละ อย่ามาฆ่ากูนะ อย่ามาฆ่ากูนะชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเพื่อนกูอยู่ไสวะ ใครอย่ามายุ่งกับกูใครอย่ามายุ่งกับกูใครอย่ามายุ่งใครอย่ามายุ่งกับกู ใครอย่ามายุ่งกับกูใครอย่ามายุ่งกับกูใครอย่ามายุ่งกับกู ไงใครอย่ามายุ่งนะเว้ย แขกกูแขกเสือกแน่ แน่ รอเลยกู กันแม่งมารอกูฟาร์มให้เรียบร้อยกับพวกมันนะเชีย แต่มันกูรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยข้างบนกูต้องปิดให้หมดแล้วกูก็ทุบอันนี้ เป็นอะไรที่มันออกยากมาก นี่นะ อันดับแรกเราก็ได้ของมาพอสมควรกันแล้วนะ เราก็อ้าวชิบหาย ไอสัตว์กูตกใจเลยเหี้ยนึกว่าจะไม่ได้สัตว์ อืมมีสิบสองอันเอาดาบเหล็กเลยนะ ชุดเกาะเออชุดเกาะนี่เกาะหนังเกาะหนัง เอาไปให้หมดเอาไปให้หมดแล้วก็ขอเป็นอันนี้ อาหาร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 ขอเป็นอาหาร อืมกูขอเป็นเนื้อเนื้อกัน แค่ห้าหกอันก็พอแล้วมั้งห้าหกอันเนี่ย ไม้อันนี้กูขอเป็นอันนี้แล้วกันนะ อืมธนูโอ้ธนูไม่ต้องใช้เหล็กกูลืม ขออนุญาตปิด หนึ่งตึงตึงตึง ความสู้ตึม ตายทีนี่มีเฮนะมึง แหม เนี่ยโอ้โห เกลือนเกลือนเกลือนเขาเรียกเกลือนอย่างงี้เขาเรียกเกลือนเกลือนเลย เลยกู กูจะไปไหนดีอะเกลือนเกลือน โอ้โหเป็นที่อะไรที่ขุดง่ายมากกูบอกแค่นี้ ช่วยที่อะไรได้เนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่ขุดง่ายมากกูนึกว่าทำหาอะไรได้ ตกแต่ง หน้าปี นะครับแป๊บหนึ่ง โอเคสีเขียวมาปิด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 สีเขียวมาสีเขียวมา มาอย่ามายุ่งกับกูนะสีแดงไปแล้ว อย่ามายุ่งกับกูกูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรผิดอย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูนะกูฟันแหลกเลยนะมึง ไม่ได้สัตว์อ้าว เฮ้ย อ๋อเออเออลืมลืมลืม ตึบตึบตึบ ตึบ อืมแค่นี้เข้าไม่ได้แล้ว เนี่ยแค่นั้นแหละอ่า ทางไปให้ได้เว้ย แน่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  นี่ไงนี่ไงนี่ไงมีกูคนเดียวด้วยไง คนเดียวก็เฟี้ยวได้ น้องรู้จักเปล่า ไอ้ห่านี่มึงมึงฟาร์มรัวเลยใช่ไหมเดี๋ยวกูจัดให้เพื่อน มึงไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวกูจัดให้ กูปิด มึงทำอะไรของมึงกูปิด หลวงอย่าหลวงอย่าหลวง อย่าหลวงอย่าหลวง เดี๋ยวแม่งหลุดมาตอนนั้น กูปิดมึงทำหาอะไรกูปิดไว้ก่อน กูปิดไว้ด่วนๆเลยอะบอก ปิด ปิดยังแหลง ปิดเอ้ยเอ้ยใครตีกูใครตีกูไอ้สัส โอ้โหเด็กเปรต ไอ้เหี้ย โอ้ยสัตว์เอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย อ่าคลิปนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากนะก็มีแค่นี้นะ อ่าไม่มันไม่ตลกครับคลิปนี้ผม แบบแค่จะมาลองเซิร์ฟให้พวกคุณดู ทุกคนอาจแบบอยากจะเล่นแบบเซิร์ฟนี้บ้างนะ คลิปนี้ผมแค่มาเหมือนแบบงานรีวิวเฉยๆไม่ได้อยากเน้นตลกอะไรมาก อืมก็ถ้าเล่นในคอมนะโอ้โหกูดีใจตายห่าเลย โอเคครับก็ เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าแบบ ไอ พี เซิร์ฟก่อนนะก่อนที่เราจะจบคลิปกันนะ แล้วเราก็ลาไปกูดบายกูล้อเล่นอย่างอย่างอ้าวไอสัตว์ค้างเลย อ้าว อ่านะครับ ไอ พี เซิร์ฟนะครับอันนี้ผมก็แจกเลยนะครับ นี่ครับ จด กัน นานๆเลยนะครับอ่าก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่รับชมนี้ครับที่แม่งไม่มีเหี้ยอะไรไม่มีสาระเหี้ยอะไรเลยนะอ่าก็ขอกราบนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ให้ เพื่อนแชร์ไป <coughs> อ่าแล้วเราก็จะมีรายการใหม่มาอีกรอบหนึ่งนะอาจจะมีรายการแบบตอบคำแบบ คุณถามเหี้ยอะไรถามมาเลย เรื่องของมึง เออก็โอเคนะครับก็แค่นี้นะครับก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ